มึงว่ามันเอียงไหมเกต เอียงไหมเอียงนะ ทำไมมันตรงวะ ร้อนอีกเหี้ยแต่พัดลมก็เดียวเลย มา ชนะก็ได้ อุ้ย
โอ้โห หล่อแย่เลยรู้ไหมเนี่ย หล่อแย่เลย
สวย เป็นตัวนะ เฮ้ยแบงค์เนี่ย
นะครับมารับชมฟุตบอลกันต่อครับ วันนี้ เป็นฟุตบอลระหว่าง ทีม แอนฟิลด์บี นะครับ พบกับ All Star ทุ่งเสลี่ยมครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
โอ๊ตโอ๊ต
พูดอะไรกล้องเสียงไม่ดัง
ย้ายย้าย ดังเลย
มึงพูดทำเหี้ย
ก็มันต้องเอาอะไรแก ไม่สนใจใครแล้วกูไม่ได้ดูอะ สู้ได้
มาดูครับวันนี้ครับบอลอยู่ในการครอบครองของทีมแอนฟิลด์บี เป็นเจ้าแบงค์ครับ มาที่เจ้าผู้ ผู้โยมาแทงให้เจ้าแบงค์ลูกนี้มาเลยสักยิงนี่นี่ครับ
เชี่ยหันกล้องไงกูอะ
เอ อ ดีไม่ถูกเท้าครับ เป็นผู้เล่น
ฮะ
ประตูครับ ของทีม ออลสตาร์ทุ่งเงียบ คู่นี้ครับจะเป็นการแข่งขันของดิวิชั่นสองครับ ของฟุตบอลรายการแอนฟิลด์สปอร์ตฟุตบอลห้าคนครับ บอลที่เจ้าอ้ำ มาที่ หน้ายังติดแอนฟิลด์บี คุณเองสวัสดีครับ
มาติด
เมื่อคืนครับผมฟุตบอลจบตีสองครึ่งตีสามครับ
จะใช้แรงเปลืองประหยัดหน่อย
วันนี้ ต้องทำเวลานะครับ บอลที่เป็นของของทีมอย่างเมืองมาต้องเลยนี่ หมูก็ระบาดครับ
โอ้ยโอ้ย
บอลมาแดนของ เอาตาทุ่งเนี่ยครับเหลือผู้ใส่ประตู ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งที่เข้ารอบนะครับที่ทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ครับเราจะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาครับ สิบสี่นาฬิกาเริ่มคิกออฟครับ นะครับพรุ่งนี้เพราะว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คู่ครับ ถ้าเราช้าดูแน่นอนครับ
เตะเตะ
ขาดแน่นอนแจ้งแน่นอนครับ
ออกไปตัวหลังไม่ไหวเฮีย
ขออนุญาตแจ้งการเปลี่ยนตัวครับ เข้าออกครับให้เปลี่ยนที่จุดเปลี่ยนตัวเท่านั้นครับ เพื่อความเสียเปรียบได้เปรียบ ดังเช่นกรณีวิ่งออกหลังประตูและผู้เล่นเข้ามาในแดนนี้
สวยตรง
นะครับจะเกิดการเสียเปรียบได้เปรียบครับดังนั้นครับ ต้องเปลี่ยนที่จุดเปลี่ยนตัวเท่านั้นครับ ต้องให้ผู้เล่นในสนามครับ
เฮียหมุนไม่ทัน
ออกมาก่อนครับ จึงให้ผู้เล่นนอกสนามเข้าไปแทนครับ ถ้าเปลี่ยนถ้าผู้เล่น
อุ้ย เชี่ย
เข้าก่อนออกครับ
เฮียเมื่อวานมันก็เซฟอะไม่ไม่อยู่ปะวะ
เราจะมีการนับโทษไปยังครับ
ผมไม่ได้แย่นะเฮีย
เดี๋ยวมาฟังเสียงภาคจากคุณป๊อปครับ ลูกเป็นลูกของเขายิงวันนี้ออกข้างครับออกหลังครับเป็นลูกเล่นของทีมแอนฟิลด์สปอร์ตบีโดยผู้รักษาประตู มาที่ครับ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
เราเพื่อมามาที่เจ้าเต้ ผู้เล่นหมายเลข บอลที่เจ้าเต้ เอาข้างนี้ บอลยังอยู่ในทางแดนของ ออสตาทุ่งเรียมดูที่หมายเลขสอง มาที่ นี่นี่ เดินไม่ดีครับ เป็นผู้เล่นจากผู้รักษาประตูของทีมออลสตาร์ ทุ่งเสลี่ยม มาที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับออกฝีเท้าดีครับวันนี้ครับ ยิงก็ดีครับเท้าก็หนักครับ มาที่เจ้าต้นหมายเลขสองนี่แม่เดี๋ยวไปเล่นเพื่อนมาเจ้าเต้นี่นี่ กรรมการเป็นลูกฟรีนี้ครับ นี่ครับ
อันนี้วางให้หน่อย
นักเตะของซูเปอร์ดูครับ
เผื่อเผื่อกูจับไป
ขาวแล้วก็ขอโทษครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
อุ้ย
เป็นลูกฟรีคิกของทีมออลสตาร์ทุ่งเสลี่ยมครับโดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับ ตัวออนครับยิงดีครับตรงนี้ครับยิงหนักครับ อาจารย์ประกิตให้สัญญาณครับตรงนี้ลูกมันเจอนี่ที่จะโพนี้บอลยังอยู่ ในกองแข่งของผู้รักษาประตูบอลที่จะออกมาเลขเจ็ดสิบแปด มาให้เจเต้ศูนย์หน้าบางบอลดีครับเจเต้มาเลขสี่สิบครับตรงนี้โดนลุมโดยผู้เล่นแอร์ฟิลด์สปอร์ตบี เป็นลูกทุ่มของแอร์ฟิลด์สปอร์ตบีครับถูกมาให้เจ้าผู้พี่มาตรงนี้เจ้าผู้ ยังเสียบอลที่เจ้าแบงค์นี้เอาแบงค์ให้มาเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
เอ๊ะแรงไปเลยครับตรงนี้ครับแม่ไม่ทันครับ
สุดยอดโอ๊ต
บอลยังถูกสกัดโดยเจ้าพูครับ แอนฟิลด์สปอร์ตบีเป็นลูกทุ่มของออสตาอันออสตาทุ่งเสลี่ยมครับ ถูกมาที่ตัวหลักตัวเก่งของออสตาทุ่งเสลี่ยมยิงได้โอ้ย นี่ครับ ยิงดีจริงครับ
ฮะ ใครนะ
บอลเริ่มเรียงมาที่กราบขวาของผู้เล่นแอนฟิลด์สปอร์ตโดยเจ้าแบงค์
ออตาไม่รู้กันวะจำไม่ได้ ชนะหมดอะ
มาที่เจ้าโพส
มีสองคู่ท้ายไม่ได้ดู
เจ้าโพสต่อเพื่อนไปด้านหน้ามาด้านกลับขวาที่เจ้าแบงค์
ตัวหลังไม่มีนะอ๋อมีแล้ว
แบงค์ให้กับเจ้าโพสนี่ไม่เรื่องมันที่ถูกประตู วางยาวขึ้นมาบอลอยู่ในครองของแอนฟิลด์สปอร์ต
บอกกู สวยสวยสวย
ทีนี้แอนฟิลด์สปอร์ตสามารถเอาบอลกลับมาในการของได้ไวครับบอลอยู่ทางกลับซ้ายของแอนฟิลด์สปอร์ต
เบิ้ลทางเดิมทางเดิม แบงค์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 
ใช่ใช่ บอลยังอยู่ในกลางสนาม
ได้ได้ได้
ตอนนี้กำลัง
ส่งส่งส่ง
กลางหัวของไอ้ที่ปอปี ตัวนี้เป็นไงบ้างครับ เป็นลูกทุ่มของทีมออสตาทุ่งเสียมครับ มาที่ผู้เล่นหมายเลขแปดของออสตาทุ่งเสียม มาที่หมายเลขสอง
กี่แมตช์เนี่ยวันเนี้ยสอง
แมตช์เดียว
พรุ่งนี้ยาวเนี่ย
พรุ่งนี้สามแมตช์อะถ้ามุดเข้ามุดเข้าหมดอะ
พรุ่งนี้สอง
ถ้าพรุ่งนี้ก็เข้าก็แปดลองชิงอะถ้ามุดเข้าหมดนะ ก็พรุ่งนี้แมตช์แพ้ก็แมตช์เดียว วันนี้เข้าก็แมตช์เดียว
บอลมาให้อยู่ในการครอบครองของเจ้าคนครับ
เพื่อน
นี่จะผูไม่ได้ช่วยครับตัวเดียว
สวย ไอ้แบงค์ นี่แบงค์ไม่แข่งขึ้นมา หลายเตะหายเหนื่อยแล้ว
มาชมทีมมาต่อครับบอลยังอยู่ในการครอบครองของออกครับ
สวย
ตัวตัวไหลยิงไกลนี่ ผู้สาตัวชูรถครับ
เอ้ย
บอลยังอยู่ในการครองเจ้าแบงค์หมายเลขสามสามมือเจ้าผู้ผู้เลสามมา
โอ้โห สุดยอดภู
หมายเลขสองนี่อยู่ที่เจ้าเต้เต้ที่มาเจ้าผู้เจ้าผู้ยังไงผู้นี้ยังแต่บอลอยู่ติดที่หมายเลขเจ็ดแก้ไม่ได้
สวยเตะ
ตอนนี้ตู้เดียมสามารถบอลขึ้นมาได้ครับตัวผู้เล่นหมายเลขสอง มาผู้เล่นหมายเลขหกครับ มาสู่ผู้เล่นหมายเลขสองเดี๋ยวผู้วิ่งแต่ชนแล้วนี่จะต่อ แม่ จับยาวไปเลยครับตัวโค้ชเติมมานี้เติมมาให้ทีเต้เต้ดูเขาไว้อยู่แล้วเต้เต้เปิดแล้วใช้มาแล้วเฮ้ยดีจะปูจะปู
ส่ง ลูกยิงยิง
จะปูยังไงเนี่ยมาจะจะปูนี้จะปูไม่มาที่ไอ้ โอ้
อื้อหือ
นี่แน่ไม่ดีครับผู้สาตัวกว้างยาวมายังติดที่เจ้าแบงค์บอลมาดูบอลอยู่ที่เบอร์
โหเฮีย
ของผู้เล่นบอลออกตามโรงเรียน
เอาเพิ่งมา
มานานแล้ว เขาสองแบงค์ไม่เข้า
บอลยังอยู่ในการทุ่มของทีมแอนฟิลด์ สปอร์ตบีของเต้ ตัวเต้ทุ่มมามุ่งมาที่เต้เต้ นี่ ยังติดกองหลังด้วยหมายเลขหกของ ออสการ์ทุ่งนะครับเป็นลูกเมื่อกี้ครับของแอนฟิลด์สปอร์ตบี
หาตรงมุมครับ หาตรงมุม
ยังรอครับเอ็มครับของทีมแอนฟิลด์ สปอร์ตบีตัวเบาที่นี่
ซีซี
เจ้าเอตีครับ ผู้ลงครับเอาเวลาเวลา สกอร์ยังสูงสูงครับนักของทีมครับสลับแดนครับ
จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ชัวร์ เป็นวันมีสองสามสั่งมุมสวยอ่ะ อาวุโสอ่ะ เออเราไปอาวุโสอ่ะ เที่ยถ่ายวะ
วันนี้ครับเรามีทั้งหมดสิบสี่คู่อ่าขออภัยครับเก้าคู่ครับ เบอร์เพลงครับ อาจารย์เมื่อกี้ครับจบตอนไหนนะครับเมื่อคืน ตีสองสิบห้า
มาสิ
เราจะเก็บของคือตีสองทุ่มถึงบ้านตีสามครับโอ้โห นอนไปหลับตีสี่ครับ โอ้โห งานนะครับ ใกล้ใกล้หมดเวลาการแข่งขันครับเราจะขออนุญาตครับ เรียกคู่ต่อไปครับ มายืนรอเลยครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้คู่แรกครับเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับ นะครับ พอวันนี้มีทั้งหมด
ตื่นกี่โมงอ่ะ
ยี่สิบสี่ คู่ครับ
มึงตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ถ้าเราเริ่ม ห้าโมงเย็นเหมือนทุกวันไม่ทันครับ
มึงกลับบ้านตอนไหนวะประมาณกี่โมง กูนอนประมาณตีสามตีสี่ไอ้เหี้ยกว่าจะกลับอะ แต่กูตื่นเที่ยงครึ่งไอ้เหี้ย นอนเพลินมาหน่อย
เอาไว้
สมศักดิ์
นี่ เริ่มเวลา
ไม่ทันวะ
สิบสี่นาฬิกา
งงงง อ้าว ไหนมึงเซฟเยอะให้ให้ดูหน่อย
เราสองคู่หลังครับ สกอร์ยังเสมอครับสนามจูเสมอกันครับ ศูนย์ครับ
เราจะเห็นละ
ลงเลยของตัวพีครับตัวพีเปิดมาเฮ้ยนี่จะเป็น
เขาสูตร
นิดเดียวไม่ถึงครับบอลยังอยู่ในความครอบครองของทุ่งเสลี่ยมอลสตาร์ มาที่ผู้หมายเลขสอง ยังลำเลียงบอลอยู่ในแดนของ ทุ่งเสลี่ยม บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบแปด
สวย
ผู้เล่นหมายเลขสามก็แดง เดินมาที่กองหลังมาทางกับขวาผู้เล่นหมายเลขสอง
เฮ้ยปวดหลัง
ยังคืนเส้นมาครับตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับ บอลมาที่ จะหยิบมาไม่อยู่ครับเป็นลูกของหลังครับ โดยโดนโทษครับ จะโทษลำเลียงบอลขึ้นมาในแดนของผู้เหลี่ยม
ยิง
จะเผยโยงยาวมายังติดในแดนของผู้เหลี่ยมโต้มาโดนผู้เล่นมาเลยโอ้โหนี้เอาอยู่ครับผมอยู่โต้ครับนี่ชมพูนี่ชมพูโอ้โหโต้ไอ้เตะนี่เลยไอ้เหี้ย
บอลไหลละ สวย โอ้โหเหี้ย
ประตูไปเซฟไม่ได้ครับนี่ เอาเป็นสาวขออภัยโอ้โห
ชนเสาด้วย
ผู้บอลเปิดเต้นครับแม่ขออภัยที่ครับดูว่าผู้สาวเป็นเซฟแต่ผู้เป็นสาวครับแม่นี้
โพสเอาก่อนโพส
เออครับลูกทุ่มของแอนฟิลด์ สปอร์ต B เดินต้นเพชร
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ตัวเทตุ่มของผู้สับประตู
ชัวร์ ส่งง่ายง่ายง่าย
ตัวตูเอา
ง่ายง่าย
มาเยอะไป
จับได้จับได้จับได้
แม่ นี่ผู้สับประตูมาแล้วมันเสียงเล
เฮีย
ย มาแบบนี้นึงครับ
หาพื้นที่หน่อยเฮียมัน ไม่ขยับรับพื้นที่นะ
มาละเมสซี่กู ใช่ป่ะเมสซี่ใช่ป่ะเมสซี่
เป็นเอาเบส เฮ้ยตัวหลัง
ดัง
ต่อได้ได้ได้
ตอนนี้ครับในนาทีที่แปดสิบครับ ส่งให้ซีครับอยากคุณครับ
เบส
อย่าวนที่ยังครับประตู เป็นลูกทุ่มของทีมทุ่งเสี่ยมออสการ์ ผู้หน่วยสวัสดีครับ หาคนดูภาพหน่อย
เบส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  ไอ้แบงค์อะแบงค์อะ สวยจังหวะเดียว
ไปย้อนเนี่ย
นิดเดียวเฮีย
ดูฟุตบอลมาต่อครับเลยทุ่มของสู้ต่อรีบังยกไปที่พูแล้วพลิกมายังติดที่บอลหลังของ
สวยแบงค์
ที่เรียนโยกยาวมาบอลที่เต้เต้นี่เลยทำไมเต้เต้ยกมาดูนี่
อุ้ย
วันนี้วันเสาร์ครับวันนี้
เฮ้ย
บอลเลยชนเสาครับ
สองลูกแล้วเนี่ย
เห็นกล้องไม่ทันนะไอ้สัตว์
วันนี้วันเสาร์นะครับอย่าลืมนะครับเวลายิงฟุตบอลได้ยิงเผื่อนะ
โอ้โห
บอลที่อจอตุจีไปนี่เต้เต้นี่เลยยิงมานี่พอโอ้ย เหลือติดผู้สาประตูมาวันนี้เจ็บ
แบงค์แบงค์แบงค์
นี่ลงโยกยาวมาเจ้าแบงค์มาลงสวยนี้บอลยังติด
โอ้โหสวย
ตัวนี้ฟาว ดูดูหน้าเมื่อแล้วครับเป็นจังหวะ การจัดลำดับตัวพอดีครับพรุ่งนี้ ขออนุญาตเชิญคุณวิรัตครับดูนักเตะครับ แม่เมื่อกี้ ทีมอสามคุณครับเกือบได้ตัวขึ้นนำครับแต่ยิงชนเสาก่อนน่าเสียดายครับ สกอร์มันเสมอกันครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เป็นลูกฟรีคิกครับเป็นนี้เจ้าภูคุณเจ้าแบงค์ครับว่าจะเอายังไง เจ้าภูบอกขออยู่ที่ฟุตบอล เจ้าภูจับบอลแล้วมอง
กูยิงเลยวะ
อาจารย์ภกิจปาลวิทให้มาที่เจ้าแบงค์นี้โอ้ยไม่รู้กันตรงนี้ เรียกว่าไม่รู้ครับ แม่นี้ผู้ช่วยผู้แชมป์เก่าหัวเลยครับวันนี้เสียดายครับอาจารย์ก็ฝากมานะครับไม่เกี่ยวคุณภาคนะครับ อาจารย์ก็ฝากมาครับ บอลอยู่ที่ตะวันที่เหมือนกันบอลจริงใจตรงนี้มาที่เตะโอ้ยแม่ไม่ผิดเลยครับยังคงเป็นลูกทุ่มของทีมแอนฟิลด์ สปอร์ต B โดยเจ้าภูผู้เล่นหมายเลขสิบหกครับ
เฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์ แบงค์แบงค์ขยับ เฮ้ยตัวหลัง
บอลยังอยู่ในการครอบครองของออสาทุ่งหนึ่งครับ มาที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับความสามารถครับ มาที่แย่ยังติดอยู่ครับบอลอยู่ในของโค้ชแล้วโค้ชยกมาให้ดีนี่บอลเรียกผู้ชายอ้อยมานี่โอ้ย
ไปไปไป โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยจะห่วงจะแบง
ไอ้แบงค์
วันนี้จะพูดไปอ้อยอย่างสูงนี่แต่แบงเอาไว้ไม่อยู่
ไอ้ภูหลัง
บัวเสือผมได้แล้วนี้ครับจากจากอาจารย์ก๊อฟนะครับมา หัวแต่เสือผมครับวันนี้
เหี้ย เฮ้ยโอ๊ตหลัง
จากเกียรติเจ้าแบงครับมาเลยสันครับผมตลอดครับ อาจารย์ก็ฝากมาครับ หัวใส่ผมแต่ถ้าไม่ใส่ผมได้ยิงแน่นอนครับวันนี้
โอ๊ตโอ๊ต
บอลอยู่ที่มือสองตัวศิลปะปีครับวางยาวมายังติดผู้หมายเลขห้าครับ
โอ๊ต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 
สวัสดีครับแฟนเด็กครับ
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ เตะเตะ
นี่ครับอาจารย์ใช้โทรศัพท์ทุกคนครับแต่ว่าคืนจับกี่ทุ่มครับจับปีเลย ไปเท้าไอ้โตมาดิมามาเลขเจ็ดลูกนี้ตีซ้ายเข้าไป ยังไม่ตรงกรอบครับ
ไม่หมดอีกประมาณสามสี่นาที บอมไม่บอมมาบอมอะ
บอลยังอยู่นะครับพี่ออสวันนี้ กดให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสอง หอมยกมาโยยกมา ผู้เล่นหมายเลขห้าออกไปครับบอลอยู่ที่ครัวครับขวดโยกยาวมาว่าเจ็ดโอ้ยตรงนี้
ใครปะ ไม่ไม่เห็นไอ้เหี้ย โว้ยหันกล้องไอ้สัตว์เนี่ย โอ๊ตโอ๊ต อุ้ย เตะเตะเตะ สัตว์เอ้ยมันตันละ โอ๊ตจังหวะเดี๋ยวโอ๊ต ส่งโอ้ยเหี้ย
มาดูครับบอลไปอยู่ในครอบครองของอตาทุ่งเรือพวกนี้
ไม่ฟาวไม่ฟาว
ทีนี้เอาฟาว แต่ชนด้านหลังของโค้ชครับเจ้าโค้ช
น่าให้เดียวนะเมื่อกี้
เป็นลูกฟรีคิกของอสาทุ่งเสลี่ยมครับ เดี๋ยวเล่นหมายเลขเจ็ดครับจับบอลวางครับ อาจารย์พิกิบอก นกหวีด นี่คือนกหวีด นะครับตรงนี้
โอ้
คือนก
ผมสักเพราะว่าผมสัก
ตัวเล็กไม่เก็บปั่นโค้งนี่ติดเลยติดจะพอพอเลยเหมือนน่องเต็มเลย บอลยังอยู่ครับทุกน้องโอตาดีบอลที่เต้ตัวเต้ตัวใหญ่ครับบังบอลได้เปรียบครับบอลยังอยู่ผู้เล่นหมายเลขเก้านี่ตัวเต้เต้เหมือนกันครับ
สวย เตะเตะเตะ
สองฝั่งเป็นที่เต้เหมือนกันครับ
เฮ้ยเตะหมดไอ้เหี้ย สวย เตะเตะเตะไวกว่าเตะ โอ้โหไอ้เหี้ย
ตกลงยิง
เตะโคตรไวเลยไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
ส่วนใหญ่มันประมาณยี่สิบห้าประมาณนาทีกว่ามั้ง เรากูจับมันก็ยี่สิบห้า เฮ้ยตัวหลังบอม ตัวหลังบอม อย่านะ ใจคอไม่ค่อยดี เฮ้ยแบงค์อะแบงค์อะ
ผู้สาตัวสู้ปฏิความมาที่ผมวันนี้สามสามแบงค์แม่ติดเพื่อนในซองนี้ดูไม่ได้เลยสิบเจ็ดยาวจะกลับไม่ได้แล้วไปเรื่อยเพื่อนของแอร์เจ็ดไม่ปลอดดี
จัด
คนลุ้นเราได้
ตอนนี้ครับ
ไม่ยาก
ทีมงานรีบถูกปรึกษาครับวันนี้ว่าจะ หมายเลขสองก็จะเอาใครอยู่เอาใครไปครับตอนนี้ อาจารย์ก็บอกว่าจะขอโรนัลโดไว้ครับเลี้ยวภูครับ
เออใครวะ
พวกมาเดี๋ยวประมาณสามสิบสี่สิบวิวะ
บอลยังอยู่ในการของของลูกทุ่งของไอ้ที่จะปรับโดยเจ้าโพสเจ้าโพสมองพระภูทุกให้เยี่ยมภูเจ้าภูบอลลูนนี้บอลในมือของที่เรียม
บัวบัว เบิ้ลเบิ้ล เฮ้ยอะไร
บอลลูนหมายเลขสองแม่รีบโพสยังเป็นคะแนนครับบอลยังอยู่ในขับซ้ายของ แต่แดงของทีมาเปิดมาให้ไม่ได้เกี่ยวของเตรียมมาให้ยิงไม่ลง
สักได้เร็วสมศักดิ์แบงค์อะแบงค์อะ โหเฮียสวยสวยสวย
มีมาโอ้ยอะไรอยู่
แบงค์
เจ้าแบงตัวนี้เจ้าแบงหรือมาจะผูแม่
เฮ้ยเฮีย
ที่มันจับบอลมึงเลยเฮีย
แม่ ผู้ให้หมายเลขเจ็ดจะมันจะเขาเราคนนี้แม่
ไอสัตว์กูยิงไอ้เฮีย
เฮียต้องจับหลังเท้าไอ้ชิบหาย
เกือบ
ไอสัตว์
เฮียจับหลังเท้า
เซนไงเฮีย
เจ้าแบงค์มอเสผมก็นี่ยิงยังติดไปได้หมายเลขยี่สิบเก้าของ
จะหมดแล้วเฮีย
เจ้าแบงค์ครับแผ่นหน้าเอาเอาอย่างวงมัดไว้ก่อนครับ
จะหมดแล้วนะ
มันเสียสมาธิในการยิงครับ
ยิง
บอลยังอยู่ในการครอบครองของแอร์วิวสปอร์ตลูกนี้ เรียบบอลลงครับครอบครองโดยเจ้าภู
ได้เลยมีหลังไม่มีหลังไม่มีหลัง
เจ้าภูครับทักษะดีครับแต่ต้องโอ้ยโบโต้มาแล้วครับวันนี้ ถูกครับชี้ได้ดิโอ้
โอ้โหเฮีย
นี่ นี้ผู้เล่นโต้มาที่จะเรียบร้อยแล้ววันนี้
หนึ่งเงี้ย
เออขีดขีดไปขีดไปอันเดียว
อันนี้ แอร์พิสปอร์ตเบียดตามหนึ่งศูนย์ครับ
ขีดอันเดียว ขีดหนึ่งเส้นอะ
ตอนนี้เจ้าเต้เจ้าภูมาให้เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์คือมาให้เจ้าโทน
โอ้โห เฮีย
บอลมาที่เจ้าก็ได้ติดไปเร็วครับตอนนี้เอทีบีทำแล้วรีบทำครับไปกอตามอยู่หนึ่งประตูศูนย์ครับ
โหจะหมดแล้วไอ้สัตว์
เจทีว่าป่ะ
เนี่ยสักทีก็ได้ที่เปล่าไป
เวลาก็จบที่ทั้งหมดแล้วตอนนี้เจ้าภู
ขยับดีเฮีย
เจ้าภูตัวให้เจ้าภูเนี่ยลุกไปยังผู้สับประตูของทีมออสตา บอลยังอยู่ในการกระป๋องผู้สับประตู มองมาวางมาแล้ว
เดินเลย
โยกมา ให้เบอร์เตียงนี้เอางานบอลได้อยู่ตรงนี้ผู้ ชิงจังหวะได้สวยครับโตมาให้เจ้าเต้เจ้าเต้มาให้เจ้าแบงค์ผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามเจ้าเต้ออกมาแล้วไปโอ้โหนี่ติดเจ้าเต้โมแม่เจ้าแบงค์บอลยังอยู่ในการเก็บของผู้เล่นเจ็บตรงนี้ออกแล้วครับเป็นลูกทุ่มของไอ้ที่กระบอกบี
ไปไป เตะ โอ้ เร็วดิ เตะเตะเตะ
ลูกยาวมาให้เจ้าภู มาให้เจ้าภูหัวลงไปขึ้นมาให้เจ้าเพชรเจ้าเพชรมา
เตะเตะไป โอ้โห
ยิงดีแล้ว
บอลมาที่เจ้าเต้ครับเจ้าเต้ใช้ความใหญ่บางบอลไม่เจ้าแพ้ไว้โยกหัวมาให้เจ้าเต้เจ้าเต้ทิ้งไปเต้ไปด้วยขวา เข้ากองครับตอนนี้ทีมประตูลูกบอลขึ้นมาทำให้คอตามอยู่เป็นคูศูนย์บอลมาที่ประตูประตูให้ผู้จับประตูขึ้นมา
เร็ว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  การสุดท้าย ยังไงไง
มาให้ประตูใหญ่เยอะยิงใหญ่มานี่
โอ้โห
ตรงนี้ไม่รู้ว่าครับ ยังคงเป็นลูกเล่นของผู้รักษาประตูของทีมแอนอ่าไปครับทีมออสตาทุ่งเสลี่ยม
อ๋อ
มาที่เซนเตอร์ยกมายกติดที่เจ้าเต้ครับตอนนี้เซนเตอร์ทำน้องได้ทันนะครับจบเกมก็หมดเวลาแล้วบอลลูกทุ่มของทุ่งเสลี่ยมตุ้มยาวมาที่หัวโมเช็ดมาโอ้ยมาเล่นโค้งนี่ยิงว่าไงยังติด
เดินเดินเดิน
ยังติดเจ้าแม่ก็วิ่งไปสุดกับประธานเตะออกไปลูกนี่ต่อผู้สับตูของไอพีสปอร์ตดี
สั่งลุงสั่งไอ้เต้อะ
ไอพีสปอร์ตดี
ช้าเฮีย
มาเจ้าภูนี่ เจ้าภูมาเจ้าเต้เต้เปิดมาดูเฮ้ยหนึ่งสองสวยมากอาทิตย์นี้
เอาสองเอาสอง
มาเต้เต้เดียวเดียว
โอ้โหยังไง
เอ้ยติดผู้สองตูเลยครับแม่นี่ เป็นลูกทุ่มของไอพีสปอร์ตดีที่เจ้าเต้เจ้าเต้แม่โดนสกัดโดย
โอ้ยเฮีย
นี่ หมดเวลา